อ่านี้หมีจะมาบอกนะครับ ช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elasticshop นะครับ เพื่อนๆ แอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elasticshop ที่หมีวงสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ Line Elasticshop นะครับ ตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับ แล้วก็เปิดมาเนี่ย อยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอน แล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Stand Legends นะครับ วันนี้จะมาแนะนำการหาเพชรฟ้าสำหรับเซฟใหม่นะครับ ว่าทำยังไงให้ได้ถึง สองหมื่นห้าพัน นะ อันนี้หมีก็ได้ไปลองเล่นแล้วแหละ ตอนนี้ก็ประมาณวันที่สองแล้ว ได้เพชรฟ้าอยู่ประมาณ เก้าพัน แต่คือเซฟใหม่ตอนนี้โค้ดแปดอันมันใช้ได้แค่สี่นะ เอ้ยใช้ได้ห้าดิ โค้ดคาเคียวอินยังใช้ได้อยู่นะ แล้วก็อีกสี่โค้ด แต่ว่า ตอนนี้โค้ดที่เราไปขอทางทีมงานเนี่ยในช่องแชทเนี่ยอันนี้ไม่ได้แล้ว เราเราจะไม่ได้มาเรียด้วยนะครับ แต่คาเคียวอินยังขอได้อยู่ โค้ดฟ้าใช้ได้อยู่ห้าตอนนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีโค้ดใหม่อะนะ มันเลยทำให้เพชรฟ้าน้อยลงจริงๆที่ที่ที่หมีทำเมื่อก่อนอะวันที่สองนี่เพชรฟ้าน่าจะไปประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ เราสามารถเล่นได้ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตบอกวิธีการหาเพชรฟ้านะครับสำหรับเกมนี้นะ อันดับแรกก็คือให้เล่นทำภารกิจรายวันครับ เห็นไหมทุกอันมันจะได้เพชรฟ้าจากกล่องอยู่แล้วอะเนี่ยเพื่อนๆพยายามทำให้เนี่ยทำให้หมดเลยครับ ได้เพชรฟ้าเยอะเลย ภารกิจหลักเห็นไหมเราขึ้นเขาขึ้นมาบอกให้เราทำอะไรเราก็ทำมันจะได้เพชรฟ้าหมดเลยครับ นี่เห็นไหมเคลียร์ดันเนี่ยท้าทายเนี่ยถึงเล่นเล่นเล่นถึงไหนก็ทำไปเลยครับอันนี้คือเซฟใหม่นะอันนี้คือเซฟใหม่ หมีจะทำไว้เอาไว้เปิดตู้พิเศษ อ่าต่อไปก็คือมือใหม่สุขสันต์นะครับกดตรงขวาบนเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาบอกว่าอันนี้รับสมัคร แต่เวลาเปิดเปิดกล้องรับสมัครเนี่ยหมีขอแนะนำว่าอย่าไปซื้อกล้องเอาเพชรฟ้าซื้อนะ เอาเป็นเอ่อ กล้องฟรีที่ผ่านด่านผ่านอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย อ่าต่อไปก็คือเห็นป่ะการอัปเกรดตัวละครเนี่ยอัปเกรดตัวละครใดๆผู้ส่งสาร เอส ที เนี่ย stand บวกหนึ่งเราก็ทำไปแค่นั้นเองครับ ต่อไปก็คือเพิ่มดาวตัวละคร อันนี้เราก็ต้องเพิ่มดาวตัวละครเป็นหลักอยู่แล้วเห็นไหม การครอบครองหนึ่งตัวละครหกดาวก็คือเราทำหนึ่งดาวหกดาวตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะเนี่ยเพื่อนๆลองเปิดเห็นไหมทำลายเกาะเนี่ยเนี่ยทำให้หมดเลยครับ อะไรที่เราทำได้เนี่ย ใช้ชะงักเคลียร์ dungeon ส่วนใหญ่พวกเพชรฟ้ามันจะรวมอยู่ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เพชรที่ซื้อหกครั้ง เติมเงินมีคูณเติมเงินตอนแรกก็คูณสองแต่แต่เกมนี้มันยังเถื่อนอยู่มีเลยยังไม่อยากเติม <laughs> เนี่ยเห็นไหมท้าทาย arena ครบเนี่ยทั้งหมดเนี่ย ห้าครั้งมันก็ได้เพชรเลยเห็นไหมเก็บผลไม้สามสิบครั้งเนี่ยพยายามเราเราพยายามทำไล่ให้หมดเลยครับวันหนึ่งยังไงก็ได้เพชรฟ้าน่าจะประมาณ อันอันนี้คือถ้าเป็น ไอ ดี หลักหมีนะได้อยู่ประมาณสามร้อยถึงประมาณพันหนึ่งอะนะต่อวันอะ แต่ถ้าเป็น ไอ ดี รองแต่ถ้าเกิดเป็น ไอ ดี ผู้เล่นใหม่มันจะได้เยอะเพราะว่า กิจกรรมเรายังไม่ได้เล่นถูกไหมมันก็จะได้เพชรเยอะนะครับเนี่ยพยายามทำเคลียร์พวกนี้ให้หมด อ่ะต่อไปก็คือการลุยด่านนะครับพยายามพยายามพยายามผจญภัยไปให้ไกลที่สุดเออเดี๋ยวเดี๋ยวหมีบอกตัวละครก่อนอันนี้ตัวละครที่ควรปั้นนะตัวละครที่ควรปั้นถ้าเกิดเป็น ไอ ดี รองเนี่ย เดี๋ยวหมีแนะนำสี่ตัวละครถ้าเกิดเปิดสุ่มได้แท้งวามูก็ใช้วามูไปเลยครับแต่ว่าถ้าเกิดแท้งไม่ได้จริงๆก็เอาเป็นนี่ก็ได้ทุกคนต้องมีหมดคือสเต็งนะสเต็งหายไปไหนแล้วหมีกินไปแล้วอะสเต็งอะ นี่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  เออเดี๋ยวนะทำไมมันเลื่อน tier ไม่ได้วะ ไม่เป็นไรครับมันอยู่ตัวข้างล่างอยู่แล้วนี่ นี่ครับสเตน อันนี้เราพูดถึงเอ่อถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่นะเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ที่แบบกะจะไม่ใช่เพชรฟ้าเลยเอาตัวฟรีเล่นได้เลยก็คือเนี่ยแหละพี่สเต็งเนี่ยปั้นปั้นหกดาวไปเลยก็ได้ครับผ่านด่านยาวเลยสบายๆ ต่อไปอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นตัว damage เป้าเดียวก็คือชาก้านะเจ้าดาบอดูบิสนะครับก็ปั้นได้เลยนะคือไอตัวพวกเนี้ยถ้าเพื่อนๆใช้แล้วแล้วเพื่อนๆมีตัว S ที่แบบอัพอเวกเก่งกว่าแล้วอย่างเงี้ยก็ค่อยมารีเอาของคืนก็ได้ครับมันคุ้มนะมันคุ้มนะ ถ้าเกิดสมมุติตัว A ใช่ป่ะตัว A ไม่มีจริงๆจะปั้มอับดุลก็ได้อับดุลแรงเวลาพ่นไฟมันพ่นไฟหมู่แล้วก็ มันจะไอ้นี่ติดพิษ น่าจะติดเรียกว่าเผาไหม้อะเลือดลดรัวๆ หรือว่าปั้นยูกาโกะก็ได้ อย่างเซฟใหม่นี่หมีก็ปั้นยูกาโกะนะนางจะเป็น damage ล้วงหลังตีข้างหลังสามเป้า คล้ายๆพี่เอนเดอร์ไอเอนดูอะ โคตรแรงมากนะแรงแรงเกือบเกือบเอนดูเลยอะเท่าที่หมีลองนะครับแถมปั้นง่ายเพราะว่ามันเป็น tier A ถูกไหม เนี่ยแค่นี้ครับตัวที่หมีปั้นหลักๆอะนะหรือว่าจะปั้นโทนิโอแต่โทนิโอส่วนใหญ่เขาเอาไปลง sup มากกว่าไม่ได้ลงมายืนนะ เนี่ยหลักก็แค่นี้แหละแต่ว่าเออมาเรียจะไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้มันแบบเขาโค้ดเราไปขอโค้ดเอามาเรียไม่ได้แล้วอะแต่เพื่อนๆอย่าลืมใส่โค้ดเอาคาเคียวอินครับเอาคาเคียวอินก็ปั้นเอามาแบกได้เพราะว่าหมีก็ใช้อยู่มันก็แบกได้อะ อันนี้กล้องฟรีเราก็ควรมาเปิดครับเผื่อได้ตัว S มาเพิ่มนะครับ <laughs> ทำไมเดี๋ยวนี้ S มันออกยากจังเลยวะหมีคิดไปเองวะออกยากชิบหายเลย อ่ะ โดยตัวละครที่หมีใช้อยู่เห็นไหมก็อันนี้หมีสุ่มได้วามูก็ใช้เอานี่โชคดีหน่อยสุ่มได้เอ็นเอ็นเอ็นดูหมีก็เลยเอามาใช้คู่กับเออยูวาโกะแล้วก็คาเคียวอินเป็นตัว splash หมูแค่นี้ครับสามารถผ่านได้ ถ้าไม่มีตัว damage หลักก็อย่างที่หมีบอกก็ปั้นชากะมาก็ได้เนี่ยชากะเอาก็ได้ แค่นี้ แค่นี้ครับเล่นผ่านด่านยาวได้เลย เล่นผ่านด่านยาวจนเพื่อนๆสามารถดองเพชรแล้วก็ถึง สองหมื่นห้าพัน ตอน เก้า วันก็ไปเปิดเอาดีโอก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะสุ่มโจทาโร่ก็ได้ สุ่มโจทาโร่ก็ได้แค่หกสิบโลนะ ก็ถ้ามันไม่ได้จริงๆก็ต้องทำใจนะครับ แล้วก็เก็บอีก สี่สิบ แต่ว่าตู้ที่สองตู้คาโจเซฟนี่อันนี้ไม่แนะนำให้เปิดนะ ถ้าจะเปิดจริงเอาเอาโจทาโร่ดำไม่ก็ขาว หรือไม่ก็ไปเปิดดีโอ เอาสามตัวนี้เชื่อหมีดีกว่า ต่อไปก็คืออย่างที่บอกครับ เราก็ลุยด่านยาวเลย เราไหวแค่ไหนก็เอาแค่นั้นน่ะ แล้วเกิดเพื่อนๆทำตามที่หมีบอกใช่ไหมเออเวลาผ่านด่านตรงเนี้ย ถ้าเกิดสมมุติเราได้ดาวเต็มเนี่ย เราสามารถกดเอากล่องตรงนี้ด้วยนะ มันได้เพชรร้อยห้าสิบ ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งกับร้อยหนึ่งเนี่ยแหละหมีจำหมีจำไม่ได้แล้ว ก็แค่นี้แหละครับสำหรับการเก็บเก็บเพชรสำหรับเซฟใหม่ สองหมื่นห้าพัน นะสำหรับสำหรับเออถ้าใครแบบอยากจะเล่น ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะเปิดตู้พิเศษ อันนี้หมีก็แนะนำเลยว่าควรจะเอา โจทาโร่ดำเดี๋ยวเดี๋ยวขอพูดก่อนสามตัวที่เป็น tier S ที่เก่งที่สุดตอนนี้นะโจทาโร่ดำมันจะเป็นตัวที่ตีข้างหน้า ที่มันจะออร่าออร่าออร่าข้างหน้านั่นแหละ คือเอาง่ายๆมันเป็นตัวที่ละลายแทงแรงที่สุดในเกมมาแหละ แล้วก็ตัวโจทาโร่ damage ค่อนข้างหนักครับ damage ค่อนข้างหนักนะ แล้วก็เขาเรียกว่าไงนะ เอ่อเวลาใช้ ultimate เนี่ยตัวตัวทาโร่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนี้ดีกว่า ตัวโจทาโร่เวลาใช้ Star Platinum ออกไปเนี่ยมันจะเป็นอมตะด้วยครับ มันจะเป็นอมตะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยิ่งอัพโจทาโร่ skill ไปไกลๆเนี่ยมันยิ่งอมตะนานเหมือนเดิมนะ เมื่อ skill เกิด critical ขึ้นมา มันจะมองข้ามพลังป้องกันของศัตรูก็คือก็คือเจาะเข้าไปเลยตรงๆ คือตรงนี้แหละมันแรง เมื่อคุณกำลังจะตายจะเข้าสู่สถานะการตายเวปอมลบ effect debuff ของคุณทันที ก็ก็คืออมตะแหละอะยิ่งปลดเอฟคือโจทาโร่ดำหมีมองว่าเพื่อนๆควรเก็บธนูไว้ปลุกพลังแกนะ เพราะว่าตอนปลุกกับไม่ปลุกแม่งต่างกันมากเลย ตอนปลุกนี่คือแม่ง ยืนนานอะเถื่อนอะ คือโจทาโร่ดำมันเป็นตัวที่แบบออกแนวเขาเรียกว่าไงนะเออมาเกิดมาเพื่อฆ่าแท้งอะเอาเอาไม่เอาอย่างเช่นด่านเจอโจทาโร่ใช่ป่ะวามูหมีว่าถึกๆแล้วโดนโจทาโร่ต่อยทีหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ คือหมีรู้สึกว่าโจทาโร่มันคือตัวที่แบบ เออเอาเอาไว้ตีพวกแทงละลายแทงเป้าหน้าดีที่สุดในเกมนั่นแหละอะ ต่อไปโจทาโร่ขาวนะครับ โจทาโร่ขาวมันจะล้วงหลังนะ มันจะต่างกัน แต่ว่าคือจะพูดว่าไงดีอะ มันก็เก่งทั้งคู่มันอยู่ที่ว่าเอาไปใช้อะไร แต่ถ้าเกิดเป็นหมีหมีเชียร์ดำมากกว่า เพราะหมีรู้สึกว่าตัวดำมันยืนนาน คืออัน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 นี้หมีพูดตรงนะ อ้างอิงเลยก็คือจากที่เล่นมาตอนนี้หลังๆเลยใช่ป่ะ monster แม่งตีแรงมาก ถ้าตัวไม่มีอมตะยืนนะยืนยากโคตร อันอันอันนี้ใช้ใช้อย่างนี้เลยหมีคิดว่าโจโจทาโร่ดำภาษีดีกว่า ถ้าถามหมีนะ ถ้าถามหมีนะ แต่คือมันก็เก่งทั้งคู่อะอยู่ที่ว่าเพื่อนๆชอบอะไรใช้ใช้ชอบแบบล้วงแทงง่ายๆล้วงหน้าเป็นอมตะไม่ค่อยไม่ไม่ต้องดูแลเท่าไหร่ก็โจทาโร่ดำ ถ้าโจทาโร่ขาวก็ล้วงหลัง อ่าต่อไปวามูนะครับ วามูนี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ไม่เกี่ยววามู <laughs> อีกตัวนึงนะครับถ้าถ้าหมีแนะนำแต่ว่าไอ้พวกคา พวกโจเซฟหมีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะพวกคาโจเซฟอะแล้วก็ไอ้นั่นอะซีซ่า ถ้าเกิดสมมุติเพื่อนๆเปิดหกสิบโลไม่ได้โจทาโร่เพื่อนๆก็ไปซื้อตั๋วดองจากตู้คาเลยครับรอเลยสี่สิบโลจะเปิดจะซื้อเก็บไว้หกสิบก็ได้เออเผื่อดีโอออกสองตัว ดีโอมันเป็นตัวที่ฟาร์มดีมากเล่นผ่านด่านเล่นผ่านอะไรดีเพราะว่า skill หมู่แถมดูดเลือดให้เข้าตัวเองด้วยแล้วก็ตัวดีโอเนี่ยถ้าฆ่าถ้ามีเห็นคนอัพ skill อะ เวลาฆ่าหนึ่งศพเนี่ยเลเวลประมาณสี่เลเวลห้าก็เพิ่มพลังเพิ่มเพิ่มพลังตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคือค่อนข้างโหด แต่คืออย่างที่หมีบอกคือมันจะต้องเป็นคน last นะถ้าเกิดเป็นคนในปาร์ตี้ last มันจะไม่ได้ passive ตรงนี้ต้องต้องดีตัวดีโอเวอร์ต้องเป็นคนฆ่านะครับ แล้วก็เมื่อการโจมตีด้วย ultimate skill เนี่ยมันทำให้ติดพิษทันทีเลยต้อง awake ก็เป็นตัวครบเครื่องอ่ะ อันนี้มีอันนี้หมีตอบไม่ได้นะอาหมีพูดว่ามันเก่งกันคนละอย่างดีกว่าเออใช้คำว่าคนละอย่างแล้วกันส่วนเพื่อนๆก็ต้องลองเลือกดูแล้วกันว่าจะชอบโจทาโร่ดำหรือว่าดีโอเวอร์ก็เลือกเอา ไม่ผิดไม่ผิด ถ้าชอบแบบ พูดว่าไงดีวะถ้าเกิดชอบแบบเออละลายแทงโหด คือโจทาโร่ดำเนี่ยถ้าเกิดสมมติเวลามันต่อยใครข้างหน้าตายเนี่ยมันจะเด้งไปต่อยตัวข้างๆเลยครับแล้วก็ตัวโจทาโร่ดำเนี่ยมันพอเวลาใช้ ultimate มันจะสร้างโล่ตัวเองเป็นอมตะเลยคือเอาง่ายๆเป็นตัวละครที่ไม่ไม่ต้องดูแลเท่าไหร่แล้วเป็นตัวที่ละลายแทงคือจริงๆเกมนี้มีรู้สึกว่าถ้าเราฆ่าแทงตายได้แม่งก็แทบชนะแล้วนะเกมนี้มีมีรู้สึกว่าโจทาโร่ดำตรงนี้จะทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดีส่วน ดี โอ เวอร์ เนี่ยจะเป็นตัวที่เอาไว้ฟาร์มมากกว่าเอาไว้ฟาร์มฆ่าคนหรือทำอะไรได้หมดเลย คือมันใช้กันคนละหน้าที่เอาหมีพูดแค่นี้แล้วกันส่วนเพื่อนๆเพื่อนๆก็เลือกเอาแล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆแบบมีแท้งแน่นๆอย่างวามูแล้วทำแบบเอาเวก สามสี่ ดาวจะเอา ดี โอ เวอร์ เป็น damage ก็ได้ถ้าขาด damage หมู่แรงๆอะนะแต่ถ้าเกิดเอา damage เป้าเดี่ยวก็โจทาโร่แค่นั้นครับแต่โจทาโร่มันไม่ค่อยมันไม่ค่อยต้องดูแลตัวเองเท่าไหร่แต่คือ ดี โอ เวอร์ มันก็ไม่ใช่ว่ามันก็ดูแลตัวเองไม่ได้นะเพราะว่าเวลามันลงมาเนี่ยมันดูดเลือดเสร็จเห็นไหมถ้าเกิดเอ่อในส่วนต่างที่เกิน เอช พี ของตัวเองมาเนี่ยมันก็จะสร้างโล่แต่คือโล่มันก็คือแค่การ damage นิดนึงมันไม่ได้แบบเป็นอมตะนะ อันนี้เพื่อนๆต้องไปตัดสินใจเอาเอง คือเป็นตัวละคร เค เอส ทั้งคู่มี <laughs> มีก็เลยบอกไม่ได้ว่าใครเก่งกว่านะเออเพื่อนๆต้องไปตัดสินใจตัวเองเออด้วยตัวเองนะสำหรับคนที่อยากจะรี จะเอาโจทาโร่ดีไหมจะเอาโจทาโร่ดำดีไหมหรือว่าจะเอาดีโอเวอร์เพื่อนๆเลือกเอาแต่ถ้าเกิดเอ่อโจทาโร่เปิดหกสามรอแค่สามวันนะเปิดหกสิบโลก็น่าจะเป็นวันที่หกแต่เพื่อนๆโชคดีบางทีเปิดแค่ยี่สิบโลมันก็ได้แล้วอะเนาะมันอยู่ที่ดวงอะถ้าเปิดถ้าเปิดหกสิบโลได้โจทาโร่ก็เล่นไปเลยก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเปิดไม่ได้จริงก็อย่างที่หมีบอกเขาเก็บอีกสี่สิบโลจากตู้คาแล้วก็มาเปิดตู้ดีโอเวอร์แค่นั้นเองไม่ได้เอาง่ายๆนะไม่ได้ไม่ได้โจทาโร่ดำก็ต้องได้ดีโอเวอร์อ่ะสักตัวแหละอ่ะอันนี้สำหรับเพื่อนๆไม่รู้อันนี้หมีไม่มีแล้วว่าอ่ะเอาไม่มีอะไรแล้วครับยังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นเกม Stand Legends ยังมีความสุขครับยังไงเพื่อนๆก็ลองเลือกตัวดีๆแต่ว่าถ้าเกิดเป็น top tier เนี่ยเป็น top tier ที่ในเซฟหมีที่เขาเล่นเนี่ยเขาก็มีทั้งโจทาโร่ทั้งดีโอเวอร์นะเพราะว่าหน้าที่มันต่างกันดีโอเวอร์ก็เอาไว้เคลียร์ wave เลยไอ้พวกคือหมีว่าหมีหมีรู้สึกดีโอเวอร์มันเก่งนะมันเก่งตรงที่ว่าคือ skill หมู่เนี่ยถ้าเรามาใช้ตามด่านใช่ไหมมันเคลียร์กีกี้อะมันต้องมีตายอยู่แล้วเว้ยพอตายเสร็จดีโอมันก็ได้ buff attack เลยถูกไหมสำหรับสุลต่านมีเห็นลงทั้งคู่เลยเออเห็นเห็นลงอย่างเงี้ยวามูอยู่ข้างหน้าแล้วก็โจทาโร่ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามตัวที่สี่จะเป็นดีโอเห็นเขาเล่นกันแบบนี้นะครับอ่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับอยากให้มีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ